เพื่อนๆจำฉากนี้ในเรื่องมู่หลานได้ไหมคะ และเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมในเวอร์ชันการ์ตูนกับเวอร์ชันหนังเนี่ยมันแตกต่างกันค่ะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าเวอร์ชันหนังเนี่ยมีการวาดดอกไม้อยู่ตรงกลางนี้นะคะแล้วก็แต่งหน้าจากผิดปกติด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเนยพาไปหาคำตอบไปพร้อมกันค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลย
ตำนานมู่หลานเล่าขานว่ามีต้นกำเนิดในช่วงราชวงศ์เหนือใต้หนานเป่ยเฉาค่ะ เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความหลากหลายของอารยธรรมจีนค่ะ ความโดดเด่นก็คือว่าจะต้องทาเครื่องสำอางสีเหลืองกลางหน้าผาก คิ้วดำหนา และไฮไลท์ส่วนอื่นๆนะคะ โดยสีเหลืองอ่อนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะการวาดดอกไม้ลงบนแถบเหลืองๆเนี่ยเรียกว่าคว้าห่วงค่ะ และนี่ก็คือการแต่งหน้าที่แบบทันสมัยที่สุดเลยนะคะ ในช่วงเวลานั้นค่ะ ต้องบอกว่าดิสนีย์เขาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจริงๆนะคะ วันนี้เรามาเปิดโหวตกันดีกว่าค่ะ ใครชอบมู่หลานเวอร์ชันการ์ตูน พิมพ์คอมเมนต์1มานะคะ และใครชอบภาคคนแสดงพิมพ์2มานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าเวอร์ชั่นไหนจะเป็นฝ่ายชนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย